สวัสดีเพื่อนๆชาว Pond Review นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ICONSIAM นะครับ ก็อยู่ที่บูธของทาง Longines นะครับ เพราะว่าวันนี้ Longines เขามีการเปิดเป็น Pop Up Store พิเศษนะครับ ซึ่งก็จะมีนาฬิกาหลายเรือนมาให้ดูเลย วันนี้ผมก็ขออนุญาตถ่ายทำมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่าที่บูธ Longines นี่ตรงนี้นะครับ มีป้ายใหญ่โตเลยนะครับ มีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะนะครับ มาที่บูธกันเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูแต่ละตู้กันเลยนะครับว่ามีนาฬิการุ่นไหนรุ่นใหม่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวขอพลิกกล้องแป๊บหนึ่งอ่าเรามาสำรวจกันทีละตู้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากฝั่งนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่ามีตัว Longines Ultra Chron นะครับ ก็เป็นเรือนที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีบูธอยู่ตรงนี้นะครับ เด่นเป็นสง่าเลย ก็ใครที่ยังไม่เคยดูตัวจริงก็มาดูได้นะครับ แต่ที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยน่าจะเป็นตู้นี้นะครับ ตู้นี้เนี่ยก็คือตระกูล Master Collection นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่หลายๆคนเนี่ยให้แบบความสนใจมากๆนะ แล้วก็อยากจะดูหลาย ๆ เรือนมากๆ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยมันจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวหน้าเขียวออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเอามาให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่าเราลองไล่ดูไปก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอพูดทีละตัวดีกว่านะครับ เอาเริ่มจากแถวบนก่อนนะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว Master Collection ที่เป็นตระกูล Moon Phase นะครับ ด้านล่างอ่ะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีโซนที่เป็น Moon Phase อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวพื้นฐานนะไซส์ สี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยอันนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยก็คือเป็น Master Collection ที่เป็น Moon Phase แล้วก็มีแบบเป็น Full Calendar นะครับ ดูปฏิทินก็ได้นะครับ มี Moon Phase มีชื่อวัน มีชื่อเดือนนะครับ คือค่อนข้างจะครบครันเลย แล้วก็จริงๆ เขาจะมีให้เลือกเป็นสอง option นะครับ ก็คือเป็นสายเหล็กแล้วก็สายหนังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่ารุ่นที่ผมรีวิวไปเนี่ยก็จะเป็นตัวสายหนังตัวนี้ อันนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่าดูคลาสสิกแล้วก็ดูแบบใช้งานได้ง่ายที่สุดเรือนหนึ่งของทางแบรนด์ Longines แล้วก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูล Master Collection นะครับ อ่า ส่วนตัวต่อมาอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ฉลองครบรอบนะครับ ซึ่งก็จะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ตัวเลข marker เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความแบบเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่โรมันอ่ะ จะเป็นเลขที่ดูมีความคลาสสิกมากๆนะครับ อันนี้หน้าตาก็จะเรียบง่ายขึ้นนะ คือใครที่ชอบแบบเรียบๆมินิมอลน้อยๆหน่อย แต่ก็อยากได้ความคลาสสิกด้วยเนี่ย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับ คือตัวนี้ ส่วนตัวต่อมาเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น สี่สิบสอง มิล คือเมื่อกี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น สี่สิบ มิลใช่ไหมครับ แต่ว่าฝั่งเนี้ยก็คือจะใหญ่ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้เรือนที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย คนข้อใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูล Master Collection รุ่นก่อนหน้านี้ อันนี้ที่มันมีขายมาพักหนึ่งละ อันนี้ก็ใครที่ยังไม่เคยมาเห็นตัวจริงก็มาลองทับๆดูได้นะครับ สังเกตดูว่ามีให้เลือกเนี่ยครบแทบจะทุกซีรีส์เลยนะครับของ Master Collection นะ แต่ว่าส่วนที่ผมแบบอยากจะเป็นไฮไลท์เลยเนี่ยคือตัวนี้นะครับ คือตัวที่เป็น Retrograde นะครับ คือหลายๆคนน่ะอาจจะไม่เคยเห็น Master Collection เรือนนี้มาก่อนด้วยซ้ำนะ เรือนที่แบบมันมีฟังก์ชันครบมากๆนะครับ คือจริงๆอ่ะฟังก์ชันเอาตรงๆนะมันก็อาจจะเหมือนกับตัว Master Series ตัวนี้แหละนะครับ ตัวทั่วไป แต่สังเกตดูว่าเข็มของเขาอะด้วยความที่มันเป็นเข็ม retrograde เนี่ยมันจะมีการเล่นดีไซน์ที่แบบมีความเล่นเข็มซ้ายเข็มขวานะครับแล้วก็คำว่า retrograde เนี่ยมันหมายถึงการที่เข็มมันจะเดินไปด้านหน้า แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะมีการเด้งกลับนะครับอย่างอันเนี้ยเพื่อนๆลองดูนะคืออย่างตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีอันนี้ปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าสังเกตดูว่าเข็มด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นเข็มที่เอาไว้บอกเวลาในหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับปกติมันจะเป็นจานกลมใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเข็มที่กวาดไปนะครับกวาดไปพอถึง ยี่สิบสี่ ปั๊บเนี่ยก็จะเด้งกลับมาประมาณนั้นนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยสังเกตดูตรงแถบด้านขวานะจะเป็นแถบที่เป็นเข็มช่องวันที่นะครับก็เป็นหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ก็เท่มากๆส่วนด้านล่างอันนี้เข็มวินาทีนะครับโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ด้านบนมีช่อง moon phase เบาๆด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนสุดจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีช่องกลมๆอยู่เล็กน้อยนะครับไอ้ตรงเนี้ยคือช่องที่เอาไว้บอกว่าเป็นกลางวันกลางคืนนะครับก็เรียกว่าใส่กิมมิคมาให้ครบมากเลยอ่ะลืมบอกไปว่ามีเข็มที่เอาไว้บอกชื่อวันได้ด้วยนะครับอยู่ด้านบนนะภาพรวมถือว่าน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าตัวเรือนเนี่ยแน่นอนอาจจะดูใหญ่กว่าปกติสักเล็กน้อยนะเพราะว่าใส่ฟังก์ชันมาค่อนข้างจะเยอะเลยอันนี้ก็เป็นตัวที่หาดูได้ยากนะซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีโชว์ทุกช็อปนะครับช็อปนี้ก็มีโชว์มาด้วยหนึ่งเรือนนะครับอันนี้ใครที่อยากได้ก็ลองมาดูตัวจริงได้นะครับหายากมากตัวนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือเดิมทีอ่ะ Master Collection มันจะมีตัวหน้าอย่างเงี้ยเป็นหน้าโรมันเรียบๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นหน้าเขียวที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับจริงๆเปิดตัวมาพักนึงแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็มีการเอามาวางโชว์แล้วก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับสังเกตดูว่าหน้าเขียวเขาเนี่ยจะเป็นเขียวแบบมะกอกเลยนะเขียว olive ดูสวยๆเลยนะครับก็เป็นเฉดเขียวที่แบบผมว่ามันก็ใส่ได้ง่ายนะมันดูแบบไม่ได้สว่างมากเกินไปแล้วก็ดูแบบไม่ได้มีความดูเด่นเตะตามากอ่ะยังดูสุภาพได้อยู่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสายเหล็กแบบนี้นะครับสายเหล็กเงาๆสวยเลยอันนี้ก็เป็นตัวสีใหม่ของรุ่น Master Collection นะครับส่วนตัวอื่นๆที่อยู่ในตู้เนี่ยก็จะเป็นพวกตัวนี้พวกหลักเพชรนะครับตัวนี้ก็หลักเพชรนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักเพชรเหมือนกันแต่เป็นหน้าน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเรือนที่เป็น two-tone นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวนี้น่าสนใจมากเป็นเรือน rose gold นะครับเป็นทอง สิบแปด เค นะครับทองจริงเลยนะดังนั้นตัวเรือนก็จะหนักๆกว่าปกติหน่อยนะครับแล้วก็ใช้งานเนี่ยคือดูหรูหราดูสวยมากๆนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Longines ก็มีนาฬิกาเรือนทองล้วนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ลองดูได้นะครับก็ค่อนข้างจะสวยเลยอันนี้ก็เป็นตระกูล Master Collection ของผู้ชายนะครับส่วนของผู้หญิงมีประมาณนี้นะครับมีเรือนเล็กเรือนน้อยให้ดูประมาณนี้ก็จะมีเรือนที่แบบเป็นล้อมเพชรนะครับเป็น moon phase อะไรแบบนี้นะสายหนังสีแดงสีน้ำตาลก็ลองดูกันได้นะครับโซนที่หน้าปัดเป็น Mother of Pearl นะครับก็หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับอันนี้ก็ตู้ Master Collection นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตู้ต่อไปกันดีกว่านะครับ อ่ะมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับแค่ตัวแรกนี่ก็แบบโหตื่นตาตื่นใจแล้วนะตู้นี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น Longines Spirit นะครับจริงๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นๆกับ Longines Spirit อยู่แล้วเพราะว่าผมก็รีวิวไปหลายเรือนละทั้งตัว Zulu Time นะครับตัว Spirit Chronograph Flyback อะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างจะเห็นกันไปเยอะแล้วนะใครที่อยากจะดู detail เนี่ยยังไงแนะนำว่าลองดูในช่อง Pond Review ของเรานะครับก็จะมีทำไว้หลายเรือนมากๆเลยดังนั้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลง detail เจ้าตัวตู้นี้เยอะมากเท่าไหร่นะครับก็ไปดูในรีวิวได้นะครับในช่องทำไปเพียบเลยผมอยากให้ดูตู้ต่อไปมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้นี่คือแบบโอ้โหไฮไลท์เลยนะครับของบูธตรงนี้เลยนะก็ว่าได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือ Conquest รุ่นใหม่นั่นเองนะครับโดยที่ Conquest รุ่นใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาที่ผมมองว่า Longines จะทำยอดถล่มทลายขายดิบขายดีแบบสุดๆในปีนี้เนี่ยมาจากซีรีส์นี้เลยนะครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าในตู้มีประมาณนี้นะครับก็สังเกตดูก่อนนะครับว่าโซนด้านบนเนี่ยอันนี้จะเป็นพวกตระกูล Conquest ที่เป็นหน้าตาแบบ chronograph นะครับก็เป็นจับเวลานะครับอยู่ด้านบนสองเรือนนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมี Conquest ขนาดไซส์สี่สิบเอ็ดมิลนะครับก็อีกสองเรือนเป็นหน้าสีเขียวแล้วก็หน้าน้ำตาลนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเป็น Conquest รุ่นใหม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นของผู้หญิงนะครับอันนี้หน้าน้ำเงินสวยมากนะแล้วก็มีหลักเพชรด้วยนะครับอันนี้ล้อมเพชรมาแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้า Mother of Pearl นะครับนี่หน้าน้ำตาลแล้วก็หน้าเขียวนะครับก็ลองดูนะครับเรามาดูของผู้ชายกันดีกว่านะก็ตัวแรกเลยเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าผมแบบอยากให้เพื่อนๆมาดูตัวจริงมากๆเนี่ยคือสองรุ่นนี้เลยนะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึง Longines เนี่ยภาพที่เราเห็นน่ะมันก็จะเป็นนาฬิกาตระกูล Hydro Conquest หรือไม่ก็ Master Collection ใช่ไหมครับเพราะว่าก็จะเป็นซีรีส์ขายดีของเขาแล้วก็เป็นภาพติดตามมากๆแต่ว่าสังเกตดูเนี่ยคือพอเขามีการเอาตัว Conquest เฉยๆอ่ะที่ไม่ใช่ตัว Hydro Conquest กลับมาทำใหม่นะครับซึ่งแบบมันดูดีดูแบบโอ้โหมัน up look ดูแบบ Sport ขึ้นมามากๆเลยอ่ะคืออย่างตัว chronograph เนี่ยสังเกตดูนะว่าองค์ประกอบต่างๆในการวางหน้าปัดของเขาอ่ะคือตัว sub-dial นะครับตำแหน่งทั้งหลายตัวขนาดของขอบ bezel ก็ทำมาดีนะคือขนาดขอบ bezel เนี่ยเป็นนัยยะเหมือนกันนะเพราะถ้าเกิดทำมาหนาเกินไปบางเกินไปผมว่ามันก็ดูแบบมีความไม่สมดุลน่ะแต่อันเนี้ยผมว่า Longines ทำมาได้ลงตัวแล้วก็ดูแบบสมมาตรสมดุลมากๆเลยนะครับคือเรียกว่าเป็นหนึ่งในดีไซน์ที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วผมตกใจมากๆเลยว่าแบบเฮ้ยทำดีมากจริงๆอ่ะน่าสนใจน่ามาดูตัวจริงมากๆนะครับซึ่งใน pop-up นี้เนี่ยก็มีมาให้ดูสองเรือนก็ตัวสีดำเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เตรียมตัวขึ้นแท่นเป็นเรือนฮิตระเบิดระเบ้อคนนิยมชมชอบกันแน่นอนนะครับผมว่าเอามุมผมนะผมว่าคนน่าจะฮิตมากกว่าสีแพนด้าอีกนะครับตัวสีดำนะตัว Reverse Panda ตัวนี้นะครับสวยมากนะครับแล้วก็เวลาลองขึ้นข้อปั๊บนะมันจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหมันเป็นนาฬิกาไซส์ใหญ่นะแต่ว่าขึ้นข้อสบายมากนะครับเพราะว่าสายเขาอะแบบไม่ได้ยื่นออกมาจากข้อมือเยอะเลยแล้วก็ข้อเขาเล็กอะดังนั้นเวลามันพาดข้อมืออะมันจะมีความแบบ smooth มากๆนะครับและด้วยความที่ข้อเล็กอะมันก็ยิ่งใส่สบายนะครับอันนี้ตัวสายแบบโอเคแบบ work มากๆเลยนะตัวนี้อยากให้มาดูตัวจริงมากๆนะครับ ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัว Conquest ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีหน้าตาที่แบบเรียบง่ายมากขึ้นนะ แล้วก็ดูแบบก็เป็นสไตล์ Sport ประมาณหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวเรือนก็ใหญ่ขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ ก็ใครที่อยากได้นาฬิกาเดรสหน้าเรียบๆแต่ว่าอยากจะใส่แบบเป็น everyday watch ได้ด้วยนะครับ ไม่อยากดูแลรักษาสายอะไรมากก็มาซีรีส์นี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยมันจะมีงานเปิดตัวของ Longines รุ่นนี้โดยเฉพาะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail กันในงานนั้นอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ รอบนี้เอามาให้ดูคร่าวๆก่อนว่าในบูธเนี่ยก็มีขายอยู่ประมาณนี้นะครับสี่เรือนสี่สีนี้นะครับ แล้วก็ของผู้หญิงก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนั้นน้ำเงินก็สวยมากครับหน้าน้ำเงินนี่คือแบบมันจะมีเอ ring ด้านนอกอะที่มันเป็นสีแบบน้ำเงินน้ำเงินแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้แบบตัวนาฬิกามันดูมีมิติ ดูมีการเล่นแสงขึ้นมาได้ดีงามมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Conquest นะครับประมาณนี้นะ ก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับที่บูธด้านหน้าตรงนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น Longines Record นะครับสำหรับผู้หญิงนะ ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น two tone ซึ่งอันนี้ก็ลองดูนะครับสาวๆที่จะมาเดินงานนี้กับหนุ่มๆเนี่ยก็สามารถลองมาเลือกซื้อเลือกดูได้เหมือนกัน เพราะว่ามีนาฬิกาผู้หญิงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เป็น Master Collection สีใหม่นะครับ นี่สังเกตดูสีนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูด้วยนะครับ insert ให้ดูดีกว่าว่าสีจริงมันเป็นยังไง แต่ว่าต้องบอกเลยว่าสีแบบสดมากๆนะครับ คือไอ้สีตรงเนี้ยมันแบบออกส้มๆนะ คือแบบเป็นสีที่สดมากอะแล้วก็มาพร้อมกับหลักเพชรแบบเป็นประกายสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็น้ำเงินนะนี่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเขียวๆนะครับ อยู่ด้วยกันสามสีแล้วแบบน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดหนุ่มๆอยากจะหาเรื่องซื้อนาฬิกาให้ตัวเองเนี่ย ผมแนะนำว่าซื้อให้แฟนสักเรือนหนึ่งอ่ะในเซ็ตเนี่ยรับรองว่าคุณจะได้ของแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เคล็ดลับเล็กน้อยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล Dolce Vita นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ที่แบบเป็นหน้าเหลี่ยมนะ แล้วก็มากับสายหลากสีเลยเนี่ยเพื่อนๆลองเลือกดู คือ Dolce Vita เนี่ยมันสนุกอย่างหนึ่งตรงที่เวลาเราเปลี่ยนสายปั๊บเนี่ย feeling นาฬิกาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ อย่างตัวอย่างเงี้ยนะครับ หน้าขาวๆเงินๆอย่างเงี้ย พอจับเปลี่ยนเป็นสายแดงนะครับ สายดำอย่างเงี้ย โอ้โห ดูแบบคนละเรื่องเลยอ่ะ เหมือนแบบได้นาฬิกาใหม่เลย อันนี้ก็สายน้ำเงินนะครับ navy เข้มๆนะ แล้วก็ในบูธเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะครับ ทั้งรุ่นที่ล้อมเพชรมาแบบนี้นะครับ รุ่นสายเหล็กก็มีแบบนี้ด้านบนนะ แล้วก็รุ่นที่แบบเป็นตัวเรือนทองนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเรือนทองนี่น่าสนใจมาก เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ราคาไม่แรงเลย ยังไงลองมาติดต่อได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตระกูล Prima Luna นะครับ Prima Luna ก็จะเป็นซีรีส์หนึ่งที่ผู้หญิงชอบเยอะเหมือนกันนะครับ คือ Longines ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ของผู้หญิงขายดีนะ คือตามที่ได้ข้อมูลมานี่คือแบบขายดีแบบเยอะมากๆนะครับ คนนิยมกันใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับสำหรับซีรีส์คอลเลคชันของผู้หญิงของแบรนด์ Longines นะครับ ก็ลองมาดูได้อันนี้ Dolce Vita นะครับ รุ่นเรือนทองรุ่นล้อมเพชรอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ อ่า มาดูโซนต่อไปนะครับ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Longines Hydro Conquest นะครับนี่พระเอกของเรานะครับ ก็แน่นอนนะครับเป็นซีรีส์หนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้ผมก็ใส่มาด้วยนะครับนี่เป็น Hydro Conquest สามสิบเก้า มิลนี่ขึ้นคอแล้วแบบหน้าตาประมาณนี้เลย แต่อันเนี้ยจะเป็น สี่สิบเอ็ด มิลนะครับแล้วก็เป็นสีใหม่ ซึ่งเป็นสีที่สวยนะ คือตอนแรกดูจากในรูปแบบผมนึกว่ามันจะดูวินเทจจัดๆแบบย้อนยุคสุดๆเลยอะแต่เอาเข้าจริงมันไม่ได้แบบดูเก่าย้อนยุคขนาดนั้นนะครับ คือเขียวมันเป็นเขียวที่แบบยังคงความอิ่มของแสงดูแบบเป็นเขียวที่ใส่ใช้งานได้สบายๆอยู่นะครับ ไม่ได้เขียวแบบเก่ามากอะซึ่งแบบเออสวยอะแล้วก็เข้ากับ lume แบบสีไข่ไก่ได้ดีมากๆนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยมี สอง แบบนะครับ อย่างเงี้ยอันนี้เป็นสายไนลอนนะครับ เป็นสายที่แบบคุณภาพดูดีมากเลย คือตัวขอบเนี่ยจะมีติดเขียวๆนิดนึง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยสีดำๆนะครับ เข้ากันมาก เป็นสายที่สีแบบเข้ากับตัวเรือนนี้สุดๆ แล้วก็ตัวสายเหล็กแน่นอนว่าสายเหล็กก็สวยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งใครที่อยากได้ก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับ ว่าจะเอาแบบเป็น option ไหนนะครับ จะเอาเป็นสายเหล็กหรือว่าสายผ้าก็ลองเลือกได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ทั้งคู่ก็ลองติดต่อสั่งซื้อเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Longines Hydro Conquest สีใหม่นะครับ สวยมาก แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีสีดั้งเดิมให้ดูด้วยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยอันนี้มันแค่ในตู้โชว์นะ มันอาจจะมีรุ่นอื่นๆ ที่แบบเรายังไม่ได้แบบอยู่ในตู้อะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นคลาสสิกพื้นฐานอย่าง Longines Hydro Conquest เนี่ยผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆ น่าจะขอดูได้นะครับ เออโทษนะครับ อันนี้ตัว Hydro Conquest ถ้าเกิดจะเอาสีอื่นนี่ก็มีของเหมือนกันใช่ไหมฮะ อ๋อมีทุกสีเลยใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณนะครับ สอบถามเป็นข้อมูลไว้ เห็นโชว์อยู่ไม่กี่สีนะครับผม อ่า ส่วนตู้นี้เป็นอีกหนึ่งตู้ที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ จริง ๆ แบบรอบนี้Longines ทำของน่าสนใจมาเยอะมากเลยอะอย่างตัวนี้เนี่ยมันคือ Longines Heritage Flagship นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเลย แล้วก็อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นภาพนะครับ มันจะมีด้วยกัน สาม สีนะ เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็เป็นสีแบบเป็นออกครีมครีมนิดนึงนะครับแชมเปญแชมเปญประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้ละ ซึ่งเสียดายมากเลยที่แบบมันยังไม่มีสีน้ำเงินมาให้เราได้เห็นวันนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงตามมาแน่นอนนะครับ ผมอะเล็งน้ำเงินไว้นะครับ จริงๆกะว่าวันนี้ถ้าเกิดมีสีน้ำเงินมาให้ลองอะแล้วแบบลองแล้วแบบเออขึ้นข้อแล้วมันถูกใจชอบอะไรเงี้ยก็กะจะสอยกลับบ้านไปเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่เสียดายมากที่มันไม่มีนะ ก็เลยแบบพลาดโอกาสการเสียเงินไปอย่างน่าเสียดายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูสีเงินกับสีทองก่อน ผมว่าแบบก็สุดยอดมาก คือรุ่นนี้ที่มันสุดยอดเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่าไซส์อ่ะมันประมาณ สี่สิบ มิล คือมันยังไม่ได้ดูเล็กดูแบบเป็น dress watch มากๆอ่ะ แล้วทรงมันก็มีความแบบค่อนข้างจะเต็มข้อมือนะครับ แต่อันเนี้ยคือขาลักมันเพรียวบางลงนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ คือแบบมีความแบบเรียบร้อยนะครับ ดู clean ดูสะอาดสะอ้าน ด้านล่างมี moon face บางๆนะครับ คือแบบโอ้โหละมุนสวยมากอ่ะ แล้วก็สายหนัง Longines เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสายที่แบบดีมากๆนะครับ คือไม่ว่าจะหนังวัวหนัง alligator หนังอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีความนิ่มความ soft มากๆอ่ะ คือผมชอบสาย Longines มากๆเลยนะครับ มันแบบนิ่มใส่สบายทุกรุ่นเลย ดังนั้นเนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันนะ แล้วก็ตัวเรือนทรงเคสการขัดทุกอย่างนี่แบบโอ้โห perfect สุดๆเรือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ คือทีแรกเห็นราคาแอบสะดุ้งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตั้งราคามาแสนกว่าบาทก็ค่อนข้างสูงนะพูดตามตรง แต่ว่าพอมาเห็นคุณภาพการผลิตนะครับ งานขัดทั้งหลายหรือว่าคุณภาพความแบบ finishing ทั้งหลายที่มันดีขึ้นมากๆอ่ะ มันก็เข้าใจได้แล้วแหละว่าทำไมมันถึงแบบต้องทำราคามาประมาณแบบนี้นะครับ คือคุณภาพมันตามราคาที่เราจ่ายจริงๆนะ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Longines Heritage นะครับ เป็นตัวซีรีส์ที่น่าสนใจมากๆนะ ยังไงก็ลองมาดูกันได้นะครับ อ่ะมาถึงอีกโซนหนึ่งนะครับก็จะเป็นตระกูล Legend Diver นะครับ Legend Diver เนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่เป็นนาฬิกาดำน้ำแต่ว่ามาแนววินเทจมาแนวย้อนยุคหน่อยนะครับหน้าตาดีมากเหมือนกันนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลายไซส์ด้วย ก็จะมีให้ดู สาม เรือนตรงนี้นะครับตามในตู้ display นะแต่อย่างที่ทางพนักงานบอกนะครับก็สามารถขอดูได้นะครับว่าอยากจะเห็นเรือนไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็ลองติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งของ Legend Diver นะครับประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นนาฬิกาไปหลายรุ่นมากๆเลยนะครับโดยที่ทาง Pop Up Store ของทาง Longines เนี่ยเขาก็จะจัดถึงวันที่ หก สิงหาคมนะครับใครที่อยากจะดูรุ่นไหนเนี่ยก็ตามมาดูกันได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะแล้วก็หาไม่ยากนะครับอยู่ระหว่างตรงซาร่าแล้วก็ Starbucks นะครับแล้วก็ใกล้ๆเทสลาด้วยนี่เทสลาเพิ่งมาเปิดใหม่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะอยู่แบบเด่นเป็นสง่าเลยคือเอาเป็นว่าใครมาสแตมป์บัตรจอดรถเนี่ยจะเห็นแน่นอนเพราะอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครจะไปดูในแบบที่เป็นช็อปใหญ่ๆอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะมีตรงชั้นสองนะครับอยู่ในโซนห้างนะครับตรงสยามทากาชิมายะนะครับก็ไปตามดูกันได้เลยนะครับตรงนั้นก็จะมีของให้ดูเหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ